สวัสดีครับ ผมครูกบ ประภพพงศธรศักดา วันนี้จะมานำเสนอเมนูกิมจิเพื่อสุขภาพสูตรเจ้าคุณย่า ที่หลายๆคนติดตาม ฟังแค่ชื่ออาจจะมองว่าทำยาก แต่จริงๆแล้วไม่ยากเลยครับ เราไปดูส่วนผสมกันก่อน ส่วนประกอบก็จะอยู่บนโต๊ะนี้แล้วทั้งหมดนะครับ เราจะมาตามดูกันทีละอย่าง ผักกาดขาว หั่นซีก แช่ในน้ำเกลือประมาณหนึ่งชั่วโมง จะได้ผักกาดที่มีลักษณะอ่อนนุ่ม พร้อมที่จะไปดองกิมจิครับ ต่อด้วยผักกาดขาวเช่นเดียวกัน แต่แตกต่างจากแบบแรกตรงที่เราจะมาหั่นเป็นชิ้นๆ แช่ในน้ำเกลือหนึ่งชั่วโมง เช่นเดียวกันครับ ผักกวางตุ้งหั่นหยาบ ประมาณหนึ่งกรัม ลำดับต่อไปเป็นหอมใหญ่หั่นหยาบ เป็นชิ้นๆ ลักษณะแบบนี้นะครับ แครอท หั่นตามยาวประมาณ สองถึงสาม นิ้ว ดอกเกลือ ประมาณครึ่งถ้วยครับ ขิง นำไปโขลกละเอียดหรือใส่ในเครื่องปั่นก็ได้ เช่นเดียวกับกระเทียม ลำดับต่อไปเป็นสาลี่ หั่นตามยาวลักษณะสักประมาณ สองถึงสาม นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าไม่มีสาลี่เราสามารถที่จะใช้แอปเปิลหรือว่าลูกแพร ทดแทนได้ครับ พริกเกาหลีชนิดละเอียด พริกเกาหลีชนิดหยาบ และพริกป่นเพิ่มความเผ็ดร้อนตามชอบใจ แป้งมัน หรือแป้งข้าวเจ้า ใส่กระเทียม ขิงที่เราสับละเอียดหรือโขลกไปแล้วนะครับ ตามด้วยแป้งมัน ที่เรา เคี่ยวจนสุก พริกทั้งสามชนิด ทั้งชนิดหยาบชนิดละเอียดและพริกป่นไทยนะครับ ดอกเกลือ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ต้นหอมครับ ตามด้วยแครอท หอมใหญ่ และสาลี่ คลุกเคล้าให้ละเอียดให้เข้ากันอีกครั้งนะครับ เราใส่กวางตุ้ง และผักกาดหั่น คลุกให้เข้ากันอีกครั้งนะครับ ผักกาดขาวที่เราหั่นเป็นซีกนะครับ เราสามารถที่จะนำเครื่องที่เราคลุกเมื่อกี้นะครับ มาสอดในแต่ละใบของผักกาดขาวได้นะครับ แล้วเราจะทำนำทั้งหมดนี้นะครับ ไปดองในขวดโหลนำส่วนผสมที่เราคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วนำใส่ในขวดโหลลองทดลองทำกันดูนะครับ เพราะกิมจิเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ วันนี้ครูกบและกิมจิสูตรเจ้าคุณย่าขอลาไปก่อน สวัสดีครับ